โอ้ย อ้าว นี่คือ
เฮ้ยเดี๋ยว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 พวกมึงไหว้เลยไหว้เลยไหว้กันเลยไหว้เลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไหว้เลย
ใครอะ
คนเมา
บ้าปะเนี่ยอย่าไปท้าเขานะ
ทำไมอะ
นี่ลักษณะเงี้ยมือเก็บนะเนี่ย
เฮ้ยเก็บไหนวะ
เก็บขวดขาย
พี่ก็ไปอำเขานี่ไม่ใช่คนเก็บนี่เขาผู้กอง
เฮ้ยผู้กองอยู่สนไหน
เมาตรงไหนกองตรงนั้นเลยนะ
เฮ้ยอย่าพูดอะไรเยอะดูดีๆสิใช่พ่อพี่หรือเปล่า
โอ้ยบ้า
ไม่รู้
ไม่ใช่พ่อพี่หรอกถ้าพ่อพี่อ่ะต้องเมาและหลับข้างถังขยะเปียกเท่านั้น
แล้วเวลาเห็นพ่อพี่แล้วทำไมไม่ห้ามล่ะ
คนละมุกอะไร
บ้าแล้ว
นึกจะส่งอะไรก็ส่งไปตลกบ้าๆพอเห็นไหลหน่อยเอาหางก็ขยี้ขยี้ขยี้เมื่อกี้คุณร้องอะไรอ่ะ
โอ้ย
ไม่ต้องแล้ว เอางี้จัดสองเพลงทีเดียวเลยเดี๋ยวคุณแม่เขาจะเสียใจ
อะไรครับ
ร้องทั้งสงกรานต์เดอะไวท์และเพลงคันหูด้วย
ได้เลย ร้องยังไง
เอ้าก็เนื้อคันหูแต่ทำนองคงไม่ทัน ร้องได้ไหม
บ้าหรือเปล่า
เอ้า
ใครขอใครขอ
คุณแม่ละเมียด
นี่มึงรู้จักคนเยอะนะ
เอ้าที่นี่บ้านผม
เดี๋ยวมีแต่คนขอคนอื่นไม่มีใครขอหนูบ้างเลยเหรอ
โอ้โห ใช้คำว่าไงนะ
หนู
นี่พี่เก่งหน้าเองก็แก่กว่าประธานอีกนะเนี่ย
จบเลยชีวิตจบ ยังไง
เนื้อคันหูแต่ทำนองคงไม่ทัน
ได้เลยดนตรีมาลองดู
ถ้าได้เดี๋ยวรับตังค์เลย
มันคันหูไม่รู้เป็นอะไร
เฮ้ย
ก็เลยเอาสำลีมาปั่น
ทำได้เนี่ย
แต่ทำไมมันก็ยังไม่หาย
คันหูล้วนๆเลย
แล้วมันคันจริงมันคันอยู่ข้างใน ก็มันคันในหูที่ไร แต่ทำไมมันคนลุกอยู่ทุกที แม่จ้าหายาหน่อยไม่อย่างนั้นคุณต้องคอยใจมันร้อยเฝ้ารอคอยคุณต้องคอยตั้งเด็กน้อยไม่ค่อยคันสักทีแต่ตอนนี้ มันคันไม่หาย คัน ไม่รู้เป็นอะไร
อะไรอ่ะ
มีลีลาในหูที่ไรมันคงลุกทุกคน คันจริงมันคันจากข้างใน
ทำได้ยังไง
หาก แค่แหลกสายหายจะเอาอะไร ให้ทันที
โอ้โห สุดยอดว้าโอ้โห โอ้โห
เอ้ย อันนี้มันนี่ อีคืออีคืออีคือ
หมดแล้ว ขยันร้องอะไรจัง
คันหูไม่รู้เป็นอะไร แต่เป็นแบบฟังที่ไร
เดี๋ยว
ว่ารู้คุณ
ใครขอ ใครขอ
อยากร้องจะได้มีเสียงปรบมือแบบตั้มมัน
อ้าวมายืนตรงนี้เลยครับแหมคุณแบงค์คุณอยากจะร้องใช่ไหม
อยากร้อง
งั้นคุณร้องเลยคันหู
โอเค
แต่ทำนองแสงสุดท้าย
แต่
คันหูไม่รู้ฮะ
เดี๋ยว คงไม่ทันหายไปไหน
เปลี่ยนไง
ยังไงอ่ะ
เนื้อคันหูแต่ทำนองแสงสุดท้าย
โห
นี่ถ้าร้องได้เดี๋ยวตบรางวัล
และถ้าร้องไม่ได้
ลากไปตบใต้เวที
ลำบากนะ
พี่ชอบตบลำบากลำบาก
ลองดูนะ
ได้ไหม
ลองดูลองดู
ดนตรีมาครับ
ยังไงนะ
เนื้อคันหูแต่ทำนองแสงสุดท้าย
โอเค
พี่ตูน ขอท่าแบบพี่ตูนบอดี้สแลมไป
เฮ้ย โอ้โห โอ้โห
โอ้โหเหมือนมากเลย
สวัสดีคนไทย
โอ้โห
พี่ตูน
เสียงยังเหมือน
นึกว่าตัวจริงมาเอง
โอ้โหเดินรอบเวที
ขอมือคนไทยหน่อยครับผม
โย โย
โอ้โหโคตรเหมือนเลยอะ
โย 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 สุดยอด
ด้านซ้ายด้านซ้ายครับผม
ด้านซ้ายครับผม
ขอมือคนไทยหน่อย
เฮ้ยมือ
โย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โย โย โย
พี่ตู
โอ้โห
น
ทุกคนครับผม
ครับผม
ไม่มีทุกคนไม่มีพวกเราในวันนี้ครับผม ไม่มีทุกคนไม่มีบอดี้สแลมครับผม
โอ้โห
ผมอยากให้ทุกคนบินได้ครับผม
สุดยอด
ผมอยากให้คนไทยบินได้ครับผม
สุดยอดมาก
ผมอยากให้ออมสินบินได้ครับผม
อะไร ขอบคุณ
ขอบถาดเนี่ย ไอ้ไม่ได้ดูเลยบ้า
พี่ตูนจะให้เขาบินไปไหนฮะ
อยากให้ออมสินบินเป็นที่หนึ่งของประเทศไทยครับผม
โอ้โห
โอ้
ออมสินพี่ตูน
ต้องอย่างนี้
สวัสดีคนไทย
เนื้อคันหู ทำนองแสงสุดท้าย
คันคันหูไม่รู้เป็นอะไร มันคันจริงมันคันคันอยู่รู้ข้างใน เอาสำลีมาบังเท่าไหร่มันก็ยังไม่ยอมจะหายแม่จ้าคนนี้หายาให้ดูหน่อย ดูต้องคอยเอาสำลีมันอย่างนี้ มัน
เท่าไรเท่าไรมันก็ยังไม่ยอมจะหายมันกันกันกันหูไม่รู้เป็นอะไรมันคันจริงมันคันกันอยู่รูข้างในเอาสำลีมาพันเท่าไรไม่ยอมหายแม่จากคนดีหายา คันคันคันหู คันคันหู คันคันหู
โอ้โห โอ้ โห สุดยอด สุดยอดโอ้โห เท่เลย ร้องจบรอเลยอ่ะ
แอคเลย
แอคเลยโอ้ โอ้ระวังล่วง เฮ้ยไอ้แม่ง เฮ้ยไอ้แม่ง โอ้โห
เอาพี่ตูนขึ้นหน่อยครับผม
โอ้ขึ้นมาครับขึ้นมาขึ้นมา
เออ
ขอบคุณครับวาจาใดกล่าวไปไม่สุภาพครับจากพวกเราทีมงาน The Comedian Thailand ของกราบขออภัยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ